8 ปีเหนื่อยมาพอแล้วเหนื่อยอะไรกันนักกันหนาคะ8 ปีคนไทยอะไรเหนื่อยคะคุณศิธา
8 ปีมันก็เป็นนัยยะว่าตั้งแต่รัฐประหารมาตั้งแต่ลุงอยู่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีประเด็นอะไรบ้างที่มาก็คือหนึ่งก็คือตอนรัฐประหารก็พูดกันไปแล้วว่ามีการฉีก
ค่ะ
รัฐธรรมนูญปล้นอธิปไตยไปใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นซึ่งวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเมื่อมาบวกกับการบริหารงานของรัฐบาลซึ่ง ไม่ได้เข้าถึงประชาชนแล้วก็ไม่ได้เอาประชาชนไว้แบบเป็นศูนย์กลางจริงๆไม่ได้อยู่ในนั่งในใจประชาชนเนี่ยก็จะเกิดปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเนี่ยมันก็มีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจมีปัญหาของเรื่องการเมืองของเรื่องภาวะผู้นำที่เราก็เห็นว่าไม่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับลูกหลานเท่าไหร่นะครับในการใช้อารมณ์ฉุนเฉียวใส่นักข่าวอะไรลักษณะนี้แล้วก็มาเจอโควิดอีกเพราะนั้น8 ปีเนี่ยคนไทยเหนื่อยมาก
แต่คุณศิธาคะก็ต้องอย่าลืมนะคะคนที่เขารับผิดชอบในช่วงเวลา8 ปีเขาก็บอกว่าเขาทำแล้วเขาทำอยู่แล้วเขาก็จะทำต่อไปคุณก็เห็นนี่คะจะไปว่าเขาไม่ทำอะไรเลยมันไม่ได้นะคะ
อันนั้นมันเป็นความอยากของคนไงอาจารย์เขาก็อ้างว่าเขาฉันทำมาแล้วฉันก็ยังทำอยู่แล้วก็ต่อก็เพราะเขาเป็นมา8 ปีแล้วและยังทำอยู่ซึ่งจริงๆเนี่ยตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญก็กำหนดว่านายกเป็นไม่เกิน8 ปีอยู่แล้วแต่พอไปบิดไปบิดมาก็กลายเป็นว่าสามารถต่อได้อีก2 ปี
เรียนไม่รู้นะคะคุณศิธาสิ่งที่คุณศิธาพูดเนี่ยคุณผู้ฟังบางท่านคุณผู้ชมบางคนก็อาจจะมองว่าอุ้ยตายกำลังจะไปว่าพรรคอื่นเขาทำให้เกิดความขัดแย้งหรือเปล่าตอนนี้เขากำลังรณรงค์ให้พวกเราก้าวผ่านความขัดแย้งกันไม่ใช่เหรอคะ
คือก้าวความขัดแย้งเนี่ยครับมันต้อง ทำเรื่องที่ไปกระทำต่อเขาเนี่ยให้มันกระจ่างแล้วก็มาคุยกันมาพูดคุยกันว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือการเอาชนะไปปักหลังเอาคดีไปปักหลังคนอื่นเนี่ยเป็นยังไงลักษณะก้าวข้ามความขัดแย้งลักษณะนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าไปถึงก็ไปชกต่อยทุบตีเขาจนกระทั่งกองอยู่กับพื้นแล้วก็บอกว่าเราจะก้าวข้ามไปข้ามความขัดแย้งเนี่ยอย่างนี้มันไม่ได้
คุณศิธาเรียนถามตามตรงนะคะคุณศิธาคิดว่าจะสามารถทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยก้าวข้ามความขัดแย้งไปได้อย่างสงบไหมคะเพราะมีคนเขาพูดกันนะคะบอกว่าถ้าอยากจะเลือกความสงบต้องจบที่ลุง
ก็นี่ไงก็8 ปีก็ความสงบก็จบที่ลุงเลยครับมันก็สงบเงียบกันหมดค้าขายก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ตึก
คนละสงบไหมคะนั่นน่ะ
เนี่ยดูไปห้างร้านปิดกันเป็นแถว
อันนั้นมันเจ๊งนะคะ
เด็กต้อง ก็เจ๊งไงฮะสงบไหมล่ะครับ
อ๋อตายแล้วคุณศิธากำลังจะบอกว่าถ้าเลือกความเจ๊งก็คือจบที่ลุงเหรอคะ
ก็จบมาตั้งกี่ปีแล้วล่ะครับที่เราเห็นเนี่ยครับก็ถึงบอกว่าคนไทยเหนื่อยมา8 ปีแล้วมันก็หมดเวลาหายเหนื่อยผมถึงบอกว่าถ้าฝ่ายประชาธิปไตยรวมกันดีๆเนี่ยเราก็สามารถจะพลิกฟื้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะถ้างั้นเรียนอยากจะถามคุณศิธาค่ะสามารถปลดล็อกความเหนื่อยยากของสังคมไทยได้ยังไงคะพรรคไทยสร้างไทยจะทำยังไงคะกราบเรียนเชิญค่ะ
คือผมมองว่าอันดับแรกครับ เราทำให้นักการเมืองเนี่ยเข้าถึงประชาชนแล้วก็เอาประชาชนเป็นตัวตั้งอย่างแท้จริงทุกวันนี้เนี่ยนักการเมืองที่อยู่ในฝั่งรัฐบาลที่รักษาการปัจจุบันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เข้าถึงประชาชนไม่ได้สนใจในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นกับประชาชนจริงๆพอมีปัญหาเกิดขึ้นมาก็ใช้วิธีตั้งคณะกรรมการออกกฎหมายทำนู่นทำนี่ซึ่งทุกวันนี้มันกลายเป็นว่ามีกฎหมายมีใบอนุญาตมีอะไรมาขัดขวางการทำมาหากินของประชาชนเต็มไปหมด